สวัสดี <laughs> สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน เอ้ย วันนี้อยากสวยนะคะทุกคน วันนี้อยากสวยอยากจะรีดผมนะคะ แต่งตัวทำงานบ้านนะคะทุกคน อยากลุกขึ้นมารักตัวเองนะคะ อยากมาสวยนะคะทุกคน ไฟมันไม่สว่างนะ เดี๋ยวพี่นี <laughs> จะรีดผมแต่งหน้านะคะทุกคน อยากเกิดมาสวยไม่เหมือนชาวบ้านเขา <laughs> ผมนี่ยาวอีกแล้วนะคะทุกคน ยาวอยู่แล้วเดี๋ยวต้องตัดผมอีกนะเนี่ย ไม่ค่อยร้อน ไม่ร้อน เป็นคนจ้ำม่ำค่ะทุกคน เหนื่อยนะคะทุกคน กระดิ่งอันนี้นะคะทุกคน กระดิ่งอันนี้พี่นี ที่ซื้อเอาไว้เนาะเพราะว่าตอนนั้นยัน เขาจะสูงเลโอเขาจะตัวเล็กนะคะทุกคน เวลาเลโอเขาเดินเข้าบ้านเนี่ยเขาจะไม่ชนนะเราได้รู้ว่าใครเพราะเสียงเขาเปลี่ยนเสียงก็จะคล้ายกันนะทุกคน พี่นีก็เลย เอากระดิ่งมาแขวนนะคะ พอเอากระดิ่งมาแขวนพอยันเข้าบ้านนะคะเราก็จะได้ยินเสียงกระดิ่งนะคะทุกคน เรารู้ว่าเป็นยันนะคะ แล้วพอเลโอเข้ามาเขาจะบอกสวัสดีมาม่าอะไรเงี้ยแล้วเสียงเขาจะคล้ายกันนะเพราะเลโอเวลาเสียงเขาเปลี่ยนเขาจะคล้ายพี่เขาเยอะนะคะทุกคน พี่นีก็เลยความหมายของกระดิ่งเวลายันเข้ามานะเขาจะ โดนกระดิ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่นี จะขึ้นไลฟ์สดนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะ อีกสักพักหนึ่งนะคะพี่นี ที่นี่ก็ประมาณ เกือบเที่ยงเนาะเที่ยงเนาะของที่นี่ที่เมืองไทยก็จะคงจะเป็น5 โมงเย็นนะคะ พี่นีก็จะขึ้นไลฟ์นะคะ จะทดลองขึ้นไลฟ์สดนะคะ วันนี้ก็จะแต่งตัวสวยๆหน่อยนะคะทุกคน เราก็จะมานั่งคุยกันเนาะจะทักทาย FC นะคะทุกคน เดี๋ยวพี่นีก็ จะ แต่งตัวนะคะ แต่งตัวสักหน่อยนะคะทุกคน ผมพี่นีก็เริ่มยาวแล้วนะคะ ตัดเมื่อไม่กี่วันนี้นะคะ ทุกคนก็เริ่มยาวเนาะปกติก็อยากจะ ไว้ผมสั้นบ้านพี่นีก็จะไม่ค่อยมีแสงนะคะ จะมีแสงนีออนแสงไฟนะคะทุกคน เพราะถ้าเราเปิด ไอ้ store เนาะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันก็จะคนฝั่งนู้นเขาจะเห็นนะพี่นีอยู่ชั้นล่าง ทุกคน พี่นีอายุ60อะเนาะ ตรงนี้มันก็จะหย่อนนะคะ ทุกคน แต่พี่นีจะ ทดลองเนาะ ทดลอง ออกกำลังกายสักพักหนึ่งเนาะแล้วพี่นีก็จะมาอวดใหม่เนาะ จะลองหิ้วโหนนะ เพราะว่า ถ้าเราจะทดลองเอาออกนะคะทุกคน จะไปว่ายน้ำนะคะว่ายน้ำดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวพี่นีกะว่า พี่นีจะไปสมัครรายเดือนเนาะ จะไปเล่น ว่ายน้ำแล้วก็จะมี อบนะคะ อบว่ายฟิตเนสนะคะ ก็จะลองไปเล่น สักเดือนหนึ่งเนาะ ลูกชายเขาบอกว่า เขาจะซื้อให้ถ้าแม่ไปทุกวันนะไปจริงๆ อย่าหลอกนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราพบกันในไลฟ์สดนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นเวลาเที่ยงนะคะ แล้วก็ที่ ประเทศไทยก็จะเป็นเวลา5 โมงเย็นนะคะ ทุกคนพบกันค่ะ เดี๋ยวพี่นีขอทำสวยหน่อยนะคะ จะไปทักทายกันนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันค่ะ